ตลอนช้อปปิ้งในอเมริกา ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองนิวเจอร์ซีย์กัน แม่ค้าจะพามาหาซื้อเสื้อผ้ามือหนึ่ง มือสองนะคะ เอาไปขายออนไลน์ใน eBay แล้วก็ Poshmark มาดูกันว่าแม่ค้าจะได้อะไรบ้าง ตัวนี้สวยมาก แต่มีตำหนิวางไว้นะคะ มีตำหนิพยายามเลี่ยงที่จะไม่เอา อันนี้ก็เป็นสไตล์วินเทจนะคะ มีตำหนิอีกแล้ว เสียดายมากๆ แล้วยิ่งเป็นโทนสีกรมท่าเนี่ย สีค่อนข้างซีด พยายามเลี่ยง ตัวนี้เด่นสะดุดตามาแต่ไกลเลย บ่งบอกความเป็นยุค แปดสิบ ราคาเพียงแค่ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ดูแล้วไม่มีตำหนิ แม่ค้าเลือกหยิบมา ตัวนี้ก็ดีแต่ว่าเสียดายมันตัวเล็กเกินไปนะคะ ก็เลี่ยงที่จะไม่เอาเนาะ มาเลือกดูกัน อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ลายเนี่ยเหมาะที่จะขายช่วงหน้าซัมเมอร์ แม่ค้าเจออีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็สภาพดีเหมือนกัน ราคาเพียงแค่ ห้าเหรียญเก้าสิบเก้า โทนสีเนี่ย เราจะขายได้กันครึ่งปีหลังนะ ใครเจอลองเลือกซื้อเอามาขายดูนะคะ เมื่อเห็นชุดยาวแล้วต้องหยิบออกมาชุดผ้าระบาย เปิดไปดูด้านในว่าคือแบรนด์อะไร อยากจะบอกว่าตัวเนี้ยดีมาก ดีมากๆ โชคดีนะคะ จอยบอกเลยใครเจอชุดยาวนะ ให้ลองเลือกหยิบออกมาดูนะคะ แล้วให้สังเกตป้ายเจอ บี ซี บี จี Maxeria ของใหม่พร้อมป้ายราคามันไม่มีอะไรฟินไปมากกว่านี้ละค่ะ เมื่อเราเจอของใหม่พร้อมป้ายราคาด้วย นะคะ อันนี้นิวเจอร์ซีย์ช่วงที่จะขับเข้าทางนิวยอร์กนะคะ สาขาเนี้ยตั้งแต่ที่จอตะเวนมาจอว่าราคาถูกที่สุดแล้ว แต่จะว่าจะถูกขนาดไหนเนี่ย ถูกบางอย่างแพงบางอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวจะขอนั่ง ตอนนี้กำลังอยู่ในโรงแรมอยู่ยังไม่ได้กลับบ้านนะ แต่ว่าพยายามอยากจะรีวิวให้ดูเพราะว่าช้อปปิ้งเยอะมากจริงๆจอยตะเวนหลายรัฐนะคะ แล้วก็เมืองไหนมีก็ตะเวนไปเรื่อยเลยนะคะ ก็พยายามอยากจะรีบรีวิวให้ดูพอถึงกลับบ้านแล้วเนี่ย จะยุ่งมากเลยค่ะ เพราะว่าซื้อเยอะมากจริงๆ ก็จะรีบทำงานด้วยนะ อ่ะ เรามาดูตัวแรก อันนี้คือ Abercrombie and Fitch นะคะ อันนี้เป็นของใหม่ แต่ว่าป้ายราคามันโดนตัดออกไป มันจะเหลืออันนี้อยู่นะ ตัวนี้เป็นกระโปรงกางเกง เป็นทรงกระโปรงกางเกงนะคะ จะเป็นกางเกงอยู่ด้านในแล้วเป็นผ้าหนัง เนี่ยค่ะ เขาบอกเป็น vegan leather นะคะ ก็คือเป็นผ้าหนังนั่นเอง ตัวนี้ได้มาหกเหรียญยี่สิบเก้า ปกติอะ ถ้าเป็นทรงกระโปรงอย่างเงี้ย จอยซื้อในบอสตันจะสี่เหรียญเก้าสิบเก้าเนาะ อันนี้ก็คือหกเหรียญกว่า ก็ถือว่าแพงกว่าที่ซื้อ แต่ว่าจอยมองว่าเป็นสินค้าของใหม่ แล้วก็เป็นผ้าหนังถึงแม้ว่าราคาจะแพงกว่าปกติที่จอยซื้อ แต่จอยคิดว่าจอยน่าจะขายทำกำไรได้ จอยก็เลยซื้อมานะคะ เพราะว่าการมาท่องเที่ยวซื้อของเนี่ย จอยเคยบอกแล้วว่าแต่ละรัฐราคาไม่เท่ากันนะคะ ก็ต้องตะเวนดูเอาว่ารัฐไหนสาขาไหนราคาเท่าเท่าไหร่ เขาจะมีสินค้าอะไรให้เราบ้างเนี่ย คือแต่ละที่มันไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็ตะเวนต้องตะเวนไปเยอะๆนะคะ ต่อมามาตัวนี้ค่ะ คือ Vineyard Vines ค่ะ อันนี้สภาพก็กิฟมาก ให้ดูจากป้าย ป้ายนี่แบบใหม่มาก เพราะว่าถ้ามันเป็นของเก่าซักแล้วอะ คือป้ายมันจะบูบี้ยู่ยี่นะคะ แล้วก็พวกแบบอะไรพวกเนี้ยมันจะมันจะหลุดออกนะ อันนี้แบบดีมากๆเลย ตัวนี้ได้มาหกเหรียญยี่สิบเก้าค่ะ อันนี้เป็นทรงกระโปรง เหมาะที่จะขายช่วงซัมเมอร์นะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ สภาพก็เหมือนใหม่ บอกแล้วสภาพแบบใหม่มากเลย เอลิซาเจ นั่นเอง ตัวนี้ราคาอยู่ที่หกเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ เป็นชุดเดรสเนาะ ราคาถูกกว่า Goodwill ที่บอสตันนะ ในบอสตันเนี่ยจะเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าเนาะ อันนี้หกเหรียญเก้าสิบเก้า เป็นชุดเดรสนะคะ แขนก็เป็นทรงแขนยาว เป็นลายดอกแล้วให้ดูซิป ซิปแบบไม่มีรอยเลยอะ่ะ เออ ถ้าแบบผ่านการใช้งานมาซิปมันก็จะเป็นรอยขูดเนาะ ไม่มีรอยเลยค่ะ แล้วด้านในก็แบบ lining เนียบ เนียบเลยอะ่ะ บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นของใหม่เลยแหละอันเนี้ย ดูสิ lining แบบเรียบ ถ้าของใส่มาแล้วเนี่ย คือ lining ข้างในมันก็จะยับด้วยนะคะ คือสาขาเนี้ยไปเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ แต่สาขานี้ไปจอยได้มาแค่ถุงเดียว เพราะว่าในการเลือกของจอยจอยใช้ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง คือต้องรีบทำเวลาด้วยไง เพราะว่าเราไปหลายสาขาแล้วเราเที่ยวหลายเมืองเที่ยวหลายรัฐนะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่นานมากไม่ได้นะ เพราะว่าสามีขับรถพาไปเขาก็นั่งรอในรถไอ้ส่วนเราก็เข้าไปช้อปปิ้งเนาะ เราก็ต้องแบบทำทุกอย่างให้มันเร็วนะคะ ต่อมาแบรนด์ J. Crew ค่ะ อันนี้เป็นชุดเดรสแม็กซี่ยาวให้ดูแขน แขนจะเป็นทรงแบบว่าพับพับ sleeve นะคะ ตัวนี้น่าจะหกเหรียญเก้าสิบเก้าใช่หกเหรียญเก้าสิบเก้าแล้วอันนี้คือตัวยาวนะ เป็นแม็กซี่ตัวยาว อันนี้คือดีมากเลยแม็กซี่ตัวยาวไหนดูซิ เป็นของใหม่ไหม ดูดูดิ ของใหม่แน่นอน ดูป้าย ดูป้ายซะก่อนนี่ แล้วก็ lining เรียบกริบนะคะ เรียบมากเนี่ยดูสิ เห็นไหมดี ดีงามอะไรขนาดนี้ ต่อมาอันนี้เป็นกางเกงค่ะ กางเกงแบรนด์ Banana Republic ค่ะ นี่ตัวกางเกงจอยได้มาห้าเหรียญเก้าสิบเก้า โทนสีอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะขายได้ช่วงหน้า fall ช่วงหน้า winter นะคะ อันนี้เป็นทรงกางเกงเนาะ ใส่ทำงานก็ได้ ต่อมา คือแบรนด์ Talbot ค่ะ สีฟ้า ตัวนี้ได้มาหกเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ เป็นโทนสีฟ้านะคะ ช่วงนี้จอยขายแบรนด์นี้ค่อนข้างดีนะ คือแบรนด์นี้จอยขายเลือกมาตลอดไม่ blazer กระโปรงกางเกงคือขายหมดเลยนะคะ แบรนด์นี้ต่อมานี้ Banana Republic อันนี้จะเป็นลาย plaid นะคะ เห็นไหมมันจะเป็นลายตารางตารางตาราง แล้วก็สีแบบนี้เราจะขายได้ช่วงหน้า fall นะคะ ได้มาหกเหรียญเก้าสิบเก้า เป็นชุดเดรสนะคะ ตัวนี้ต่อมาอันนี้ ตัวนี้ได้มาแปดเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ Old Navy เป็นของใหม่ อันนี้จะเป็นทรงจัมสูทเนาะ จัมสูทก็จะเป็นทรงกางเกง แล้วก็ตัวยาวขาบานเลยนะคะ เป็นทรงประมาณนี้ ช่วงเอวเป็นจัมสม็อก แล้วก็ด้านหลังมีเชือกผูก ต่อมาอันนี้ อันซูซานเกรเวอร์นะคะนี้ ป้ายเป็นแบบนี้ปกติจอยก็ เคยหยิบมาไม่กี่ตัว แต่ว่าตัวนี้มันเป็น blazer ค่ะ จอยมองว่าเออมันน่ารักดีเป็น blazer แล้วก็เป็นลายดอกนะคะ เป็น blazer แจ็คเก็ตตัวนี้ราคา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าอ่ะ ไม่เห็นป้าย ถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้ตัวอ๋อนี่ไงป้าย เออเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านี่ค่ะ ป้ายอยู่นี่เนาะต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นยุคแปดสิบ เออ อันเนี้ยยุคแปดสิบบอกได้เลยเพราะว่าด้วยลายผ้า เออเราเห็นคนเช็คเขาขายกันประมาณ สามสิบสี่สิบเนี้ยเราก็เลยเลือกมาให้ดูลายผ้า ลายผ้าเป็นประมาณนี้ ยี่ห้อเป็นสไตล์วินเทจไม่เคยหยิบเหมือนกันนะคะ เลสลี่เฟนะคะ ไม่เคยหยิบ เออ รู้แต่ว่ามันเป็นงานวินเทจ เราชอบข้างหลังดูข้างหลังสิ ข้างหลังก็สวยแล้วก็ให้ดูกระดุม กระดุมเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหน้ามีกระเป๋านะคะ น่าจะเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ใช่ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นี่ ตัวจะบอกว่าใครอยู่นอกเมือง ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะ แนะนำว่าให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ให้ให้เลือกของหลากหลาย ดูดูจอยเนี่ย รีวิวอะไรอะ เป็นแค่ตัวอย่างนะ แต่ว่าถ้าเราอยู่นอกเมืองอะ บางทีของใหม่พร้อมป้ายเราอาจจะไม่ค่อยเจอ อาจจะเจอน้อย แนะนำให้ขายของวินเทจ ตั้งแต่จอยตะเวนมาหลายๆรัฐ หลายๆร้านที่จอยไปอะ ของวินเทจค่อนข้างเยอะ หมั่นเรียนรู้แบรนด์พวกนั้นนะคะ เผื่อเราจะสามารถทำกำไรได้เหมือนอย่างเงี้ย เออ ใน ใน ในบอสตันจอยไม่เคยเจอเลยเนี่ย จอยมาเจอนอกเมืองอย่างเงี้ย คืองานวินเทจอันเนี้ย น่าจะเป็นยุคแปดสิบอย่างที่บอกเนาะ บางทีมันอาจจะขายได้แบบห้าสิบก็ได้ อันเนี้ยบอกไม่ได้แต่ละตัว แต่ละเนื้อผ้าทุกอย่างมันต้องทำการบ้านหมด ทำการบ้านหมายถึงอะไร หมายถึงว่าให้เราไปเช็คดูใน Poshmark แล้วก็ eBay นะคะว่าสินค้าแบรนด์ที่เราเจออะ ลายผ้าที่เราเจอที่เรามีน่ะ คนอื่นเขาขายกันเท่าไหร่ เออ แล้วเราก็จะได้ไอเดีย อ๋อ ถ้าเราซื้อมาเขาขายกัน สามสิบ เราก็ขาย สามสิบ เราจะขายได้ราคามากหรือน้อยเนี่ย ขึ้นอยู่กับสภาพงานที่เรามี ถ้าเรามีสภาพที่แบบมันดูเหมือนใหม่อ่ะ สภาพดูเหมือนใหม่ แล้วก็ขนาดไซส์เสื้อผ้าอยู่ในไซส์ขนาดที่แบบคนใส่กันประมาณไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล อะไรเงี้ย คนใส่กันเราก็จะสามารถตั้งราคาได้ดีแล้วขายได้ง่าย ถ้าเราไปเจอแบบสภาพไม่ดีผ่านการใช้งานมาเยอะ แล้วไซส์เสื้อผ้าเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส หรือไซส์ S เนี่ย มันก็จะทำให้เราขายได้ช้าลงนะคะ คือมันมีปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ ยังไงอ่ะ ก่อนจะตั้งราคาก็ทำการบ้านก่อนแล้วกัน อันนี้คือจอบอกแค่คร่าวๆ ราคา เพราะว่าตอนที่จอเข้าไปในร้านเนี่ย สินค้าบางอย่างที่จอยไม่รู้ จอยก็ลองเช็คดูก่อนว่าเออเขาขายกันเท่าไหร่ ถ้ามันขายได้ราคาอะไรเงี้ย พอได้ราคาที่เรารับได้เออจอยก็ซื้อมา แต่ถ้าคิดว่ามันได้กำไรน้อยอะไรเงี้ยเออก็ไม่เอาแต่บางอย่างด้วยความชอบไง บางอย่างด้วยความชอบต่อให้แบบราคามันแพงเกินไปอะไรเงี้ย อยากขายไง ด้วยอารมณ์ที่อยากขายก็เออก็ซื้อมานะคะ เพราะคิดว่าเฮ้ยถ้าเราแบบไม่ซื้ออะเราก็ไม่มีโอกาส เพราะว่าเราออกมาซื้อนอกเมืองเนาะ เราไม่ได้แบบไปซื้อในสาขาที่เราซื้อประจำอะไรอย่างเงี้ย เออเนาะ ต่อมา อันนี้ อันนี้แบบเห็นเยอะมากนะ แบรนด์นี้คือเห็นเยอะมาก จะเป็นเสื้อผู้หญิง เสื้อผู้ชายจอยเห็นเยอะมาก แต่จอยไม่เคยหยิบเลย อันเนี้ยเป็นครั้งแรก จะบอกให้ทำไมถึงหยิบ ให้ดู คือเจอทรงอ่ะ หยิบแบบหยิบเลยอ่ะ คือเป็นทรงคอระบายคล้ายๆสไตล์แบบวิกตอเรียนนะคะ เออ แล้วแบบพวกเสื้อผ้าแนวของ Polo Ralph Lauren อะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะทำประมาณเนี้ย เออ จอยชอบมาก แล้วดูลายผ้า แล้วแบบเหมือนใหม่แบบใหม่แบบผ้าแบบเรียบกิ๊บเลยอ่ะ ดีมากอ่ะ เออ คือแล้วตรงปลายก็จะเป็นแบบ ruffle นะคะ ตัวนี้จอยได้มา ห้าเหรียญเก้าสิบเก้าอ่ะ น่าจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ เป็นผ้า cotton ผสมผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ น่ารักคือโอ้โหหยิบเลยอะสไตล์แบบนี้ยังไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้ทำการบ้าน แต่แค่เจอทรงปุ๊บหยิบทันทีนะ ต่อมาแบรนด์ Talbots ค่ะ อันนี้จะเป็นผ้า knit คาร์ดิแกน คาร์ดิแกนก็คือเป็นเสื้อคลุมนั่นเอง คือจอยมาดูในร้านของจอยตอนเนี้ยสไตล์เสื้อคลุมอะจอยมีในร้านอยู่แค่สี่ตัว คือแบบไม่เหลือแล้วไง คือขายหมดแล้วนะ ถ้าดูน่าจะมีสี่ตัว ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อเสื้อเชิ้ต แล้วก็เป็นกางเกงซะส่วนใหญ่ที่จอยมีเนาะ พอเรามาดูเช็คสินค้าในร้านของเรา อะไรที่เราไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย ก็พยายามที่จะหาซื้อมาขาย แล้วมาเจอตัวนี้ ชอบตัวนี้เพราะว่าเป็นทรง scallop ทรง scallop ก็เป็นหยักๆข้างหน้าตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ติดกระดุม เป็นทรงแขนยาว ตัวนี้ราคาอยู่ที่หกเหรียญเก้าสิบเก้าอ่ะ เออ จอยมองว่าเออทรงสวยดี สภาพดี แล้วก็เตือนนะ ใครจะขายพวกผ้า knit อะ ดูดีๆ ใต้รักแร้เนี่ยเหลืองไหม แล้วก็เวลาที่ใส่มา เวลามันสีเนื้อผ้าสีกันมันจะเป็นขุยนะคะ ถ้าเป็นขุยอะ ก็อย่าเอามา นอกจากว่าถ้าเราไปเจอแบรนด์ดีๆอะไรเงี้ย แล้วก็คือมันห้ามใจไม่ได้ เออ จะเอามาก็เอามา แต่หมายถึงว่าเราก็ต้องมีเครื่องที่ตัดขุยด้วยนะคะ มันก็จะได้ทำความสะอาดให้ดูแบบ ดู ดูเหมือนใหม่มากที่สุดนะคะ แล้วก็ดูป้ายสีป้ายแบบว่าใหม่กิ๊บเลยอะ สภาพดีคือไปร้านนี้นะ คือสภาพแบบเหมือนใหม่มาก แล้วก็โดนตัดป้ายออก เออเนาะ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้คือ Love ค่ะ เป็น blazer เป็นลายดอก แล้วก็เป็นผ้าแบบกึ่งผ้าซาตินนะคะ ทรงแขนยาว มีสายผูกเอวให้ ป้ายอย่างนี้ ป้าย Love น่าจะเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า แล้วปลายแขนมีกระดุมอย่างนี้ด้วย น่ารักมาก ป้ายอยู่ที่เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ นี่ ถ้าใครอยู่ทางแบบว่านิวเจอร์ซีย์เนาะ ก็แวะไปจริงๆจอยแบบผ่านมาเยอะมากเลยอะแต่ด้วยอย่างที่บอกไงเราต้องเปลี่ยนที่เที่ยวไปเรื่อยไงเราก็จะมัวแต่ช้อปปิ้งมากไม่ได้ไงเราก็ต้องแบบว่าเออมันก็แวะได้ไม่กี่สาขาแต่จริงๆอะมันมีเยอะถ้าใครมีเวลาอะไรเงี้ยเออก็ไปตะลอนดูแล้วกันนิวเจอร์ซีย์ค่ะแวะไปเลยมีหลายสาขาแต่ละสาขาราคาไม่เหมือนกันเนาะต่อมา Clothes and Stone ค่ะ เป็นลาย plaid อันนี้เป็นเดรสนะ แล้วก็มีเชือกผูกเอว เป็นทรงแขนยาว ราคาหกเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ อันนี้เนาะ ก็ใส่พวกคำ เอ่อ คำของ Anthropologie เข้าไปด้วยนะคะ ต่อมาแบรนด์นี้ J. McLaughlin เป็นแบบนี้ป้ายสีฟ้าฟ้าเนาะ ป้ายสีฟ้าแบบนี้ ตัวนี้ได้มาหกเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ ซื้อแพงกว่าปกติสองเหรียญ ปกติจะซื้อสี่เหรียญเก้าสิบเก้าเนาะในบอสตัน แต่ว่าถ้าไปเจอแบรนด์นี้แล้วทรงนี้ให้เลือกหยิบมา อันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะ เอ็กซ์ เอส จอยก็เลือก เออ เพราะว่าจอยตั้งราคาขายอยู่ สามสิบห้า เหรียญนะคะ ทรงนี้ แล้วช่วงหน้าซัมเมอร์อ่ะ แบรนด์เนี้ยจะขายดี เนื้อผ้าเขาอ่ะ มันจะเป็นแบบผ้าสแปนเด็กซ์ยืดๆอะค่ะ ผ้าคล้ายๆเหมือนผ้าชุดว่ายน้ำอะ เออ เขาจะขายดีทรงนี้เนาะ ใครเจอหยิบแล้วกัน ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้ ห้าเหรียญเก้าสิบเก้า คือ Boss Hugo Boss ค่ะ มานอกเมือง มานอกเมืองก็มีแบบว่า Name Brand High End นะ อันเนี้ยพร้อมป้ายราคาส่วนมากขายอยู่ สองสามร้อย เหรียญนะคะ กางเกงอันนี้แล้วแบบสภาพแบบว่าโอ้โหย กิฟที่สุดเลยอะ สภาพดีมาก เนี่ยค่ะ เป็นทรงกางเกงทำงานทรงขาแบบนี้นะ ห้าเหรียญ เนคไท เนคไทจอยได้มาสองเส้น เส้นละสองเหรียญสี่สิบเก้านะคะ เนคไทเดี๋ยวนี้เวลาจอยเลือกขายแบรนด์ ขายแบรนด์เดียวเลย เพราะรู้ว่าเราขายได้ คือ Brooks Brothers นั่นเอง อันนี้จะเป็นสีเหลืองตัดสีแดง เนี่ยค่ะ ขายแบรนด์นี้ขายได้ แบรนด์อื่นคือไม่ค่อยมีความรู้ไง แบรนด์นี้ขายได้แน่นอน แบรนด์เดียวกัน อันนี้จะเป็นสีกรมท่าตัดกับสีเหลืองนะคะ เนคไทเนาะ ต่อมาอันนี้ อันนี้คือ Maeve ค่ะ แบรนด์ของ Anthropologie นี่ อันนี้แบรนด์นี้ขายดีขายได้เรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นชุดเดรส สีเหลืองแขนยาว ราคาอยู่ที่เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า สภาพแบบว่าโหดีที่สุดเลยอะ ตั้งแต่จอยตะเวนช้อปปิ้งนะ ร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบราคาถูก แล้วก็แบบโอ้โหสินค้าแบบว่าดีที่สุด อันนี้ชอบมาก ชอบมาก ลายดอกนี่ ลายดอกชอบมากๆเลย แบรนด์คือ ซี ซี ค่ะ ราคาจอยได้มาที่หกเหรียญเก้าสิบเก้า ชุดเดรสลายดอกแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นเว้านิดนึง ใส่ไม่ได้ ถ้าใส่ได้ก็จะเก็บไว้ใส่เอง อันนี้มันไซส์ M นี่ค่ะ เป็นทรงประมาณนี้ น่ารัก ใกล้แล้วนะ ใกล้หมดแล้วนะ ต่อมาคือ Lauren Ralph Lauren นะคะ ได้มาอยู่ที่ หกเหรียญเก้าสิบเก้า แบรนด์นี้ก็จะเป็นแบบเนาะ คนไทยเรารู้จักเยอะอยู่แล้วแหละ เนาะ ขายไซส์ใหญ่อะ ขาย ขายง่าย มันจะเป็นผ้าเจอร์ซี่เด้งดึงแบบนี้นะคะ แขนก็จะเป็น เห็นไหม แขนจะเป็นประมาณนี้ ข้างหน้าก็ประมาณนี้ เวลาใส่มาก็อยู่ประมาณ เออ เข่า แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นย่นๆประมาณนี้ โอเค ต่อตัวสุดท้ายไม่คิดเลยว่าจะได้มา ตัวนี้ค่ะ คือมองแล้วเนี่ยมันเป็นชุดยาวไง มันเป็นชุดยาวแล้วคือป้ายอยู่ข้างในไม่รู้หรอก แต่มันเป็นชุดยาวแล้วสะดุดตาราคา เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า แบรนด์คือ บี ซี บี จี ค่ะ แบรนด์คืออันนี้ บี ซี บี จี Maxiria นั่นเอง แล้วราคาป้ายอยู่ที่ สามร้อยหกสิบแปด ลดแล้วลดอีกลดแล้วลดอีกเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แต่จอยได้มา เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า ให้ดู เป็นผ้าลูกไม้ แล้วก็แขนเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเนี่ยค่ะ เป็น ruffle เห็นไหม ใช่ เป็น ruffle ใส่มาเป็นชุดแม็กซี่ อันเนี้ยน่าจะขายที่ช็อปเขาเนาะ เขาก็จะมีแบบว่าป้าย return ไว้ว่าห้ามแกะออกอะไรเงี้ย เออ แต่จอยก็จะไม่แกะออกนะ เวลาถ่ายรูปก็ จะถ่ายรูปอย่างนี้เลย คือตัวนี้ตัวเด็ดมาก ได้มาแค่สิบเหรียญ สินค้าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือ เออ แวะไปแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ในนิวเจอร์ซีย์เนาะ ก็ถ้าใครอยู่ในนิวเจอร์ซีย์ก็ นะถือว่ามีร้านดีเหมือนกันต่อให้ว่าสินค้าเนี่ยมันจะไม่ได้ราคาถูกเท่ากับที่บอสตันที่จอยไป แต่จอยคิดว่า เออร้านมือสองของเขาอะเราสามารถซื้อของ เอากลับมาขายทำกำไรได้นะคะ ได้ทั้งมือหนึ่งได้ทั้งมือสองเลย แล้วอย่างที่บอกอย่างที่แนะนำไปเนาะ ถ้าใครแบบอยู่นอกเมืองอย่างเงี้ย แล้วอยากขายสินค้าแต่ไม่ค่อยมีสินค้าใหม่เหมือนที่จอยหาซื้อได้ที่บอสตันก็อย่างที่บอกว่าให้ลองเปิดใจดูแล้วก็ลองขายเป็นพวกงานวินเทจอะไรเงี้ย เออสามารถขายได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปนี้ ติดตามยาวๆนะ คลิปช้อปปิ้งมีเยอะมาก คือหลังจากนี้เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปเออต้องกลับไปอัดคลิปที่บ้านต่อตอนที่ถึงบ้านแล้ว เพราะว่า รถเต็มบอกเลยจอยซื้อของแบบรถเต็มอะใส่ไม่ได้รถเป็นรถ ซี อาร์ วี คือตอนเนี้ยของเต็มมากจอยซื้อแบบ เยอะจอยว่าจอยน่าจะลงทุนแบบ สามพัน เหรียญแล้วมั้งเออน่าจะประมาณเนี้ยจอยว่านะน่าจะน่าจะเนี่ยประมาณเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่จะเดินทางกลับก็จะแวะช้อปปิ้งอีกนะคะแล้วก็เนี่ยช้อปปิ้งเน้นๆเลยคือส่วนมากเป็น Goodwill นะพวก Goodwill ร้านมือสอง แล้วก็ยังไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งพวก ที เจ Maxx กับ Marshall เท่าเท่าไหร่เลย เพราะว่าหมดเวลาไปกับร้านมือสองหมดแล้วนะคะ คือเดี๋ยวต้องดูว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวตอนขับรถกลับบ้านนะคะ ถ้าเจอแบบ ที เจ Maxx หรือว่า Marshall ที่ไหนน่าสนใจอะไรเงี้ย ก็อาจจะแวะ ดูสินค้า เพราะว่าที่แวะๆมารู้สึกว่าเขาก็เริ่มมีลดราคาแล้ว แต่ว่ามันเป็นลดราคาป้ายแดง มันยังไม่ใช่ป้ายเหลือง มันยังไม่ได้ถูกสุดๆ แต่หมายถึงว่าสินค้าบางอย่างอะต่อให้มันไม่ถูกสุดๆ มันก็สามารถซื้อเอามาทำกำไรได้เนาะ ก็ก่อนซื้อก็อย่างที่บอกทำการบ้านเช็คดูก่อนว่าคนที่เขาเคยขายไปแล้วเขาขายกันเท่าไหร่ ถ้าเราซื้อว่าโอเคเราลงทุนสิบเหรียญใช่ไหมคะ แล้วเรามาขายสักสามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ลดแล้วเหลือสามสิบอะไรเงี้ย มันก็ยังได้เนาะ ก็ ก็ลองศึกษาทำการบ้านดูแล้วกันเนาะ โอเค ยังไงคลิปนี้ไปก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ